อ๋อมสกาวใจดวงเฮงฉุดไม่อยู่ลูกชายให้โชคต่อเนื่องรับทรัพย์แบบกรุบๆเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มักจะมีดวงเฮงทางด้านการเสี่ยงโชคอยู่บ่อยครั้งสำหรับอ๋อมสกาวใจพูนสวัสดิ์ คุณแม่คนสวยของน้องจอมทัพโดยในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวก็ถูกรางวัล หลังไปไหว้สักการะถ้ำนาคาก่อนที่ลูกชายจะให้โชคถูกรางวัลรับทรัพย์ติดต่อกันมาหลายต่อหลายงวด ล่าสุดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 อ๋อมสกาวใจได้ถ่ายรูปกับลูกชายน้องจอมทัพคู่ลอตเตอรี่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวพร้อมกับระบุข้อความว่าเจ้าพ่อจอมทัพมาน้อยแต่มานะ งวดนี้มาอีกเลขท้าย 2 ตัว มาทุกงวดนะครับเจ้าพ่อ ไปขึ้นเงินที่คองสลักพลัสนะคะสะดวกรวดเร็ว หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีแฟนๆต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีในความดวงเฮงของแม่อ๋อมกันยกใหญ่ พร้อมบอกด้วยว่าปังบ่อยๆ แบบนี้ขอสมัครเป็น FC เพื่อจะได้แบ่งดวงให้แฟนๆถูกลอตเตอรี่กันยกกลุ่มบ้างแถมแฟนคลับยังยกให้ น้องจอมทัพขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่ออีกด้วย